เพชรบัญชากอกิติทัศน์เป็นไงน้อง
ครับ ครับผม
มีความสุขเลยเมื่อกี้เดินขึ้นล็อกเอาฉีดมาเท่าไหร่
20,000ครับ
โอ้โห20,000ชื่นใจเลยนะ
ครับพอ
คิดว่าชนะไหมถามจริงๆ
ลูกพี่สั่งครับยกห้าเราต้องเดินนะครับ
อ่ะฮะ คือตอนนั้นไม่รู้ละเดินให้สุดไปเลย
ใช่ครับผมเดินครับ
รู้สึกว่าเราจะมีช็อตสุดท้ายนะแข้งขวาไหม
ใช่ครับ
ช็อตนั้นมั่นใจเลยเหรอ
ครับลูกพี่สั่งโบกมือหยุดเลยครับ
มั่นใจเลยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวถามลูกพี่หน่อยตอนครบยกราคาตอนนั้นเป็นรอง 3-1 ไหม
เป็นรองครับแต่ผมมั่นใจว่าแค่ยกสี่ต่อยแล้วไม่มีเตะแต่ยกนี้มีเตะละเพราะว่าลูกหนักลูกกระเด็นแล้วเขาหนี
อืม อ๋อ อ๋อ
ผมดูทรงเราไม่ได้แพ้สักยกเลย
อ๋อเรามองว่าวิธีการชกของเราแล้วอาวุธเราก็ไม่ได้เสียเปรียบ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับเรียกมาแทนทั้งคู่แต่พูดตรงๆก็เราได้เวท
อืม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 
มันอยู่ในเวทเราน้องเขาโดนแล้วมีกระเด็น
อืม
แต่ยกสี่ไม่มีเตะแค่นั้นเองต้องปรับปรุงไปเรื่อยยังไม่ค่อยเข้าใจเกมเท่าไหร่
ครับ แล้วชื่นใจไหมครับน้องทำได้ตามที่สั่งแบบนี้
ยังไม่ค่อย ก็ happy ครับเพราะว่าผมทำรีซอร์คนเดียวเป็นนักมวยไทยคนเดียวในค่ายประมาณเนี้ยครับก็อยากให้น้องมันได้ดีเพราะว่าอยู่ที่นู่นดูเห็นแล้วมีทรง
ครับ อืม ครับ
มีทรง
อ๋อน้องเป็นชนเผ่าลีซอร์เหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
วันนี้แสดงว่าครอบครัวญาติพี่น้องนี่
จริงๆบางติ๊บก็เคยพากนะเขาต่อยสากลอยู่ที่โรงเรียนตำรวจลำปางติ๊บก็เคยไป
อ๋อเคย
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับต่อยสากล
ต่อยสากลใช่ไหม โอเคครับผมขอบคุณมากเลยผม
ครับผมครับ
นานมากนะจำไม่ได้เลย
ใช่ใช่นานนะ
ตอนนี้น้ำหนักเก่งๆเราน้ำหนักเท่าไหร่น้อง
119ครับ 119 120
119 นะ 119ตอนนี้มีความพร้อมที่จะเจอกับ ตัว top หรือตัวที่มัน
ก็
หนักขึ้นไปกว่านี้ไหมครับ
หวังว่าครั้งหน้าจะเข้ารอบแรกแล้วครับ
หมายถึงว่า
เป็นคู่รองรอบสองมาเนี่ย3ไฟต์ติดแล้วครับอยู่มุมเดิม
อืม อ่ะฮะ
ต่อยวิธีการเดิมๆต้องปรับปรุงทุกไฟต์เหมือนเดิมแต่ก็ยังดีที่ชนะได้ครับ
ครับ ครับ ก็หวังว่าน้องคงจะยกระดับตัวเอง
ใช่ใช่ครับ
ได้เจอกับมวยเกรดที่สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับผมยินดีด้วยครับผม
ใช่ครับเข้าใจวิธีการต่อยในเมืองกรุงมากยิ่งขึ้นครับ ครับขอบคุณมากครับผมครับขอบคุณมากครับ
น้องพูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงที่เชียร์เราวันนี้ครับ
ก็ขอขอบคุณแฟนมวยที่ติดตามผมนะครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับผม
ดีนะครับผมครับ
สวัสดีครับ